ครับวันนี้วันที่29ใช่ไหมเลขาวันที่29กรกฎาคมใช่ไหม29กรกฎาคมตรงที่ ผมจะแนะนำเรื่องการท่องเที่ยว2เล4คลอง2ป่าพรุตรงนี้ก็เป็นแผนที่ที่เราจะแนะนำการท่องเที่ยวมิฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราทำนี่ไอ้นี่คือทะเลสาบพัทลุงไอ้นี่คือทะเลน้อยไอ้นี่คือสะพานเฉลิมพระเกียรติครับ เส้นทางนี้คือเส้นทางการท่องเที่ยวของเรานี่ตอนนี้เราพูดอยู่ที่โฮมสเตย์ลุงสนั่นนะครับโฮมสเตย์ลุงสนั่นอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเวลาประมาณ6 โมงเช้าเราก็ออกไปถ่ายภาพยอยักษ์ดักตะวันเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวริมทะเลสาบทางทิศเหนือของ ริมทะเลสาบพัทลุงอยู่ทางทิศเหนือซึ่งใกล้กับสะพานเฉลิมพระเกียรติไอ้นี้ สะพานนี้เริ่มจาก ทะเลน้อย หมู่ที่4ตำบลประดางตุงแล้วก็ผ่านไปนู้นเลยครับเข้าไปบ้านหัวป่าบ้านตะเครีแล้วก็ไประโนดตรงนี้วนกลับได้รอบเลยตอนนี้เขาเรียกว่าทะเลสาบภายในและเสร็จตลอดใต้สะพานไปแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็น <coughs> ทะเลน้อย นะฮะไม่ฉะนั้น ในเมื่อผมเอาภาพมาประกอบตรงนี้แล้วเนี่ยไอ้นี่ เลขาช่วยแพรตรงนี้หน่อยครับน้อง นี่คือการท่องเที่ยวในยามเช้า ทุกเช้าที่เรานำเรือท่องเที่ยวไปเราจะได้ภาพเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เรามามองข้างล่างหน่อยหนึ่งนะครับว่า ทำไมผมได้เก็บ ของใช้บรรพบุรุษไว้ตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ ไอ้นี้ก็เป็นเอกลักษณ์สำคัญที่สุดตรงนี้แต่ผมไม่แนะนำผมขอแนะนำนิดเดียวครับ ตรงนี้คือก้นเต้าสมัยโบราณที่คนเขาจะคลอดมาเนี่ยก็ใช้หินเนี่ยไปเผาไฟแล้วก็มาทับที่ท้อง และเสร็จแล้วก็จะคลอดกันแบบหมอตำแยนะฮะแล้วไอ้นี้ก็เรียกว่าหนังสือบุตรดำบุตรขาว นี่ไอ้นี้ก็เรียกว่าเป็นบุตรดำ เอาเลยขาช่วยนี่หน่อยนะฮะ นี่ตัวหนังสือก็เขียนด้วยสวยมากเลยนี่เป็นตำราของสมัยโบราณทั้งหมด นี่เป็นหนังสือโบราณทั้งหมดเลยครับแต่นี่เป็นตำรายาทั้งหมดยาตำนานหนังสือเล่ม บุตรดำบุตรขาวนี่จะออกอยู่ในวัดเขาอ้อ ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์สมัยขุนพันธ์ สิ่งของเหล่านี้นี่ไอ้นี้คือเครื่องคืออุปไอ หีบสมบัติของคนจีนที่มาจากเมืองจีนเสร็จแล้วก็มาด้วยเรือสำเภา ครับเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างอีกชุดหนึ่งนะครับผมจะเห็นไอ้เครื่องอุปกรณ์การหากุ้งหาปลาที่ปลาใหญ่ๆจะมีเครื่องมืออะไรเดี๋ยวผมจะไปแนะนำข้างล่างอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่ข้างบนตรงนี้เอาเลขาหน่อยไอ้นี่คือโรงครัว อันนี้โรงครัวคณะที่จะเข้ามาพักก็ทำลักษณะแบบบ้านๆทั้งหมดเลยครับ คุณลุงจะใช้เนี่ย หม้อเขียวหม้อแกงแต่นี้ผมก็เก็บเข้าตู้จะเยอะแยะทั้งหมดแล้วเพราะเนื่องจากตอนนี้ลูกทัวร์ไม่มีก็ขอแล้วครับ การทำอาหารตรงนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวเชิญเลยครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้บันไดเราลงบันได ดีๆนะเลขานะจะตกลงไปนะ นี่เราลงบันไดมาจากข้างบนเลยครับตรงนี้ผมเขียนว่าโฮมสเตย์ไว้ ไม่ฉะนั้นตรงนี้เราก็มาเดินเข้ามาที่เราเก็บของใช้บรรพบุรุษอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ ไม่รู้จะเก็บตรงไหนนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้ของผมเต็มหมดเลยครับของใช้บรรพบุรุษมีตั้งเป็น300กว่าชิ้นแต่ตอนนี้ นี่อุปกรณ์สมัยก่อน ในอดีตจริงๆแล้วนี่เครื่องไม้เครื่องมือก่อนสมัยอยู่ในระหว่างหลังสงครามโลกครับ อันนี้ กอตะนี่เป็นเกาะเป็นเอกลักษณ์ของคนหากุ้งหาปลาเขาเรียกว่าชาวประมงอันนี้ก็จะดึงข้าวดึงออกได้ครับตรงนี้ก็อยู่ในเรือในเวลาออกหากุ้งหาปลานะฮะอันนี้ก็มีดโบราณ สมัยที่เขา บ้องยาไอยาเส้นนะ ฮะอันนี้ก็เป็นสำเภาเรือนี่เพราะว่าเรือที่วิ่งในที่เรือเข้ามาในทะเลสาบพัทลุงเสกเข้าสู่คลองปากปลานี่เป็นเรือสำเภาทั้งหมดเลย และไอ้ตัวนี้ก็เขาเรียกว่า อะไรเหลียวคำเดียว <laughs> ไอ้นี่เป็นรังผึ้งป่า ไอ้นี่ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องมือขุดเรือ นะฮะไอ้นี่ก็อ๋อไอ้นี่โกกเรือโกกเรือ เลื่อยอันนี้เนี่ยมาในเรือสำเภาเป็นของคนจีนที่มาจากเมืองจีนเขาอยู่ในระหว่างที่วิ่งเรือมาจากต่างเมืองของเขานะก่อนจะมาถึงพัทลุงบ้านเราก็ทำพวกเครื่องตู้ซึ่งก็มีไม้สักอยู่ในเรือไอ้นี่สุ่มหากุ้งหาปลานะฮะไอ้นี้เนี่ยสำคัญมากเลยนี่ ไอ้นี้ก็เรียกว่าไอ้ฮอ แล้วไหนอีกอันหนึ่งก็เรียกว่าลืมฮอไอ้นี่ก็เรียกว่าลืมฮอบ้านพัทลุงก็เรียกว่าลืมฮออันนี้มันไม่มีฮอ อันนี้มันจะมีฮอแอนไปหน่อยหนึ่งอันนี้เป็นของโบราณทั้งสิ้นเลยครับเอาละครับอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ เป็นของ คนโบราณบรรพบุรุษของเราเนี่ยก็เรียกว่าตูด ก็ใช้เป่าจะอยู่ในป่าพรุเพื่อไม่หลงทางกันเอาละครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากวันนี้นิดๆหน่อยๆในยามเช้าขึ้นมาเนี่ยไม่เพราะว่าเราไม่ได้มีการท่องเที่ยวขึ้นมาพอเราไม่มีการท่องเที่ยวขึ้นมาจะแนะนำของใช้บรรพบุรุษว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้การลอกที่ก็แขวนคอวัว ก็แขวนไว้เพื่อต้องการที่จะวัวอยู่ตรงไหนจะได้ยินเสียงนะฮะ มองว่างเปิดดูดิครับเปิดดูของใช้บรรพบุรุษตรงนี้นิดๆหน่อยๆเองยังมีอีกเยอะแต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว ประมาณไป 70% ที่ผมเก็บไว้ประมาณ300กว่าชิ้นเมื่อ30 ปีที่แล้ว อ้าวตรงนี้หน่อยหนึ่งครับนี่อุปกรณ์การทำนาสมัยโบราณอันนี้ เขาเรียกคานหาบ อันนี้ คานแอก อันนี้หางยาม อันนี้หางยามอันนี้อุปกรณ์นี่ คันไถอันนี้หัวหมูอันนี้หางยาม อันนี้คันไถอันนี้ก็เรียกว่า ผานสำหรับดันลงไปในดิน นี่นะครับอุปกรณ์ต่างๆนี่ถ้าผมไม่เก็บไว้คิดว่าลูกหลานต่อไปจะไม่รู้เรื่องอะไรไม่เช่นนั้นถือตรงนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ สำคัญอย่างหนึ่งในเมื่อไม่มีแล้วจะเอาเอกสารไอ้ภาพเหล่านี้ได้อธิบายได้ไม่เช่นนั้นถ้าใครสงสัยอะไรขึ้นมาเนี่ยสอบถามผมได้เลยครับผมจะแนะนำให้ กับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ